เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยคุณไปซื้อคุณไม่รอผมมาผมก็บอกว่าผมจะซื้ออยู่แหม
สวัสดีชาวโลก
ไปผมว่าผมจะซื้ออยู่ทำไมคุณไม่รอผม
ผมทดสอบก่อน ผมทดสอบก่อน
คีนี่ คีนี่
ทดสอบการซื้อไหม เป็นไง
คีนี่
ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำเป็นเสียง
มัน มันเท่อยู่มันเท่อยู่แต่มันไม่เท่ตรงที่คุณไปซื้อก่อนผมไม่แหละ
สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
มันจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันตัว
อันนี้ผมมาทดสอบ ผมนั่งกุมเห็ดตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วมันเสียงอะไรเนี่ยนะ
เท่ไหมเท่ไหม
ไม่เราทั้งสองคนมันจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะไป
ผมลองเรียนรู้ก่อนแล้ว
เฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆก็เลย
อะไร
เออไม่มีอะไรผมนึกว่าแต่งูตายบนสายไฟ
วายน่ากลัวจริงๆเลย
คุณกลัวผมไหม
กลัวมากเลยตอนนี้
โอ้ย เฮ้ยคุณต้องมันต้องซื้ออะไรบ้างวะไป
ซื้อแค่ตัวนี้แหละ
เหรอหมดหมดเท่าไหร่หมดเท่าไหร่
หมดไปสามพันสี่
สามพันสี่บ่ มันมันมันตัวดีมันตัวมันตัวปานกลางใช่ไหมไม่ดีมากไม่ว่าขี้ไล่มากบ่
วันนี้เขามีให้เลือกสองตัว
โอ้ย แล้วแล้วบอกแล้วบอกพี่เขาหรือยังเนี่ยว่าเราจะไปไหนพรุ่งนี้ยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกใครเลย
โอเค เรามีเอ่อธุระนะครับพรุ่งนี้กับไป เดี๋ยวให้เขารอดูพรุ่งนี้แล้วกัน
ใช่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  โอเค
โอ้ย
ผมเข้ามาแวะ
คุณคิดถึงผมไหมเนี่ย คุณคิดถึงผมไหม
ที่ถึงอะไร เพิ่งเจอกัน
คิดถึงผมไหม <laughs>
อะไร
เอา เจอกันมันก็ต้องคิดถึงกันอยู่แล้วแหละคนที่สำคัญ
อะไร
แล้วคุณ โอ้ไปกินกับว่าเอิญเว้ยเฮากะ เออแต่ผมก็กินข้าวมาแล้วเหรอวะ
ผมเห็นคุณไปกินลาบก้อยแล้ว
บ่ ไอ้แต่ผมไปกินลาบก้อยมาตั้งนานแล้วนะไปผมมานั่ง
วันนี้ผม
ไปใคร
หนังสือไปปรับโอ้ยรำคาญวะ
โอ้ย
วันนี้ผมเอาหนังสือไปไอ้สมุดบัญชีไปปรับเพราะว่า
สมุดบัญชีไปปรับ
เออ
ทำบุญใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาไปปรับมาแล้วจะจะโพสต์ทุกอันเลยเหรอ
ฮะ
เออของของแม่ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละตอนที่เขาทำบุญล่าสุดนะแบบนั้นแหละ บอกไหล
ใช่
เอาแล้วคุณจะทำยังไงคราวเนี้ย
ผมก็
จะเอาโพสต์บอกเรื่องไหน
ก็มันยังไม่หมดยังไม่ปิด เดี๋ยวอีกประมาณสองสามวันจะปิด
เราเช็ดจังไหนมานี่
แล้วก็จะไปถวายวัดแล้วก็ไปสร้างห้องน้ำ
อืม สร้างน้ำห้องแล้วอันซีสันหานบ่
แม้นเสียหายอย่าอย่าไปพูดตัวเลขในวันนี้ห้ามพูดตัวเลขนะครับ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยทำบุญ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเงินให้เด้อ จากเจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดสิบเหรอโอ้เพื่อหลายดีอ่ะ
รีบไปเดี๋ยวบนบ้านผมบรรยากาศดีมากเลยนะ คุณ คุณมากินนมบ้านผมไหม
ทำไมคุณมาดูผึ้งเนี่ยผึ้งจะตอดผมผมอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
ผึ้ง บ้านผมมีผึ้ง ผึ้งเข้าบ้านผม
แล้วทำไมไม่เอาออก คุณมันเป็นมันเป็นกลลวงคุณใช่ไหมที่จะให้ผมไปเอาออกให้
เอาออก เฮ้ย อะไรนะ คุณไม่
<laughs> บอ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 
โอเคคุณแปะ ได้ไงเดี๋ยวผมทดสอบไมค์ผมอีกเรื่อยๆ ผมแวะมา
แล้วคุณจะนอนตอนไหนพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าดิ
ผมแวะมาป่วนเฉย
โอ้ยผมว่าเงินเถอะเนาะ
ๆครับ
เฮ้ยไปบ้านผมบรรยากาศดีจริงๆนะข้างบนเนี่ยคุณมากินนมกับผมไหม
บ้านผมก็บรรยากาศดีปีนหลังคาเล่นทุกวัน
ไปเอาดีๆเนี่ยบ้านผมบรรยากาศดีมากว่างๆคุณมากินนมบ้านผมไหม
บ้านผมก็ปีนหลังคาเล่นทุกวันนะครับ
เออเออคุณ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 ไลฟ์สดต่อต่อจากผมเนี่ยคุณคุณร้องเพลงนั้นให้เขาฟังหน่อยนะ
เพลงอะไร
ร้องเพลงไอ้ Happy Love Day เป็นเป็นทำนองช้าๆนะผมร้องไปแล้วเพราะมาก จริงๆมวนมวนครับทำนองซาๆไง
มันร้องอย่างประชา Happy Love
เอา
Baby I love you เหรอ
ร้องงี้เอ่อ Happy Love Day Baby I love ก็ก็ทำนองเก่าๆแต่ว่าเอามาเอาเป็นช้าลงไง เพราะมากเลย
ได้ได้ เอ้าใครเนี่ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สี่พันแปดร้อย
เพชร
ท่านของผม
เขาบอกว่าเพชรเม็ดงามเพชรเม็ดงามไปอันเพชรเม็ดงามไปกินนมมากัน
เพชรเม็ดงามไป
ตัวเลียม <laughs> ตัวเลียมทั้งบ้านสิง
อ๋อ
ไม่บรรยากาศดีไงเอาถ้าเกิดเอาแต่ตอนนี้ผมไลฟ์สดใช่ไหมกับไปแล้วถ้าเกิดสมมติอ่ะไปไปงั้นมากินเหล้าบ้านเรามากินเบียร์บ้านเรามันน่าพูดไหมล่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆมากินนมกับผมสองคนนะ
จองคนที่ไหนน้องผมมีเป็นตาเป็นกอบ โอ้ พี่สิงห์มา สวัสดี
ใส่
สิงห์
สวัสดีพี่สิงห์ครับสวัสดีครับ
พี่สิงห์มาเป สุขสันต์วันเกิดพี่สิงห์นะครับ นี่นับเขาดาวเลย เดี๋ยว นับเขาดาวเลย
ไหนไหน
นี่แหละ นี่แหละหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
เร็ว คุณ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 ดีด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 
คอร์ดไหนคอร์ด
ซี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 เอ้ยจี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 
เดี๋ยวจะเปิดคอร์ดก่อนพอดีแหละใช้เวลา
เออเออเออเร็วเร็วเร็ว ร้องร้องเพลง Happy Birthday พี่สิงห์เรา
เอ Birthday to you คอร์ดสุขสันต์วันเกิด เทียบคีย์ก่อน มา
ไหนยินไหม Happy birthday to you Happy birthday คุณคุณต้องร้องเดี๋ยวผมร้องตามดีกว่า เพราะคุณดีดกีตาร์เสียงมันรีรันมันเสียงมันอันเกินมาอีกวะ
ทดสอบไหมไหมทดสอบไหมไหม
กูเบียร์ไม่มันดิ
เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday เอาไปถือขี้ว่ะ
โอ้
เคาะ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  หนึ่ง
เที่ยงคืนแล้วเร็วๆ
เอาดีดีขึ้นขึ้นคีย์ไหมดิ
เดี๋ยวดึงตึงก่อน Happy birthday to you
Happy
ร้อง
birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you มันหารอดปะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
to you
สุขสันต์วันเกิดครับพี่สิงห์สุดหล่อวันเกิดปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีความสุขมากๆนะครับ ก็พี่สิงห์ก็คือต้นแบบของปายในหลายๆเรื่องเลยนะครับวันเกิดปีนี้ก็ขอให้ โชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นนายห้างที่น่ารักและใจดีกับน้องๆแบบนี้ไปนานๆนะครับ มีความสุขมากๆครับพี่สิงห์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับสำหรับนุ๊กก็ขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆนะครับ อา อายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆหลานๆไปนานๆนะครับแล้วก็เป็นนายห้างที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่สิงห์ครับ
อ่า Happy birthday
เฮ้ยทำไมคุณยิ้มแบบนั้นแล้วคุณสวยจังเลยวะ มันแล้วเขินเขินน่ะเขินน่ะเขินน่ะ
คือเรา เรา
เขินน่ะ
เรา
เขินน่ะเอ้ย นี่นี่นะครับทุกคนเวลามันเวลามันเขินเป็นอย่างนี้แหละ เวลามันเขินเป็นอย่างนี้
ผมไม่เคยเขินใครนะครับทุกคน
ผู้ขี่นี่
ห้ามพูดไม่เพราะในวันเกิดพี่ครับ
มันเขินเนาะ
ผมไม่เคยเขินใครครับ
เขินอะไรที่เฮ็ดปากเฮ็ดหนาไปทั่วไปทีบเด้
ว้ายผมไม่เคยเขินคุณนะครับคุณนุธนดล
นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนทุกคนถ้าผมพูดแล้วจะจะไม่ทำนะคราวเนี้ยไม่ไม่ทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้ว เออ
โอ้ เว็บ ท่าหูดังปึง
ทาหูดังปึงทาเขินเฮ้ยไปเดี๋ยว ผมก็จะผมผมจะมาขายเสื้อเนี่ย
ใครชื่ออะไร
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนนะที่เข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับกด F กด F ไปเลยนะฮะ กด F ไปเลย <coughs> นี่ครับอันนี้เป็นเสื้อของอ่าลีนะครับผมไม่ใช่ลีธรรมดานะครับลีเจนซี่นะครับนี่ครับ เสื้อลีเจนซี่นะครับตัวนี้ปกติตามท้องตลาดขายอยู่ ประมาณน่าจะน่าจะ สองพันห้าร้อย แต่อยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมนี่สี่พันแปดร้อย
อ่ะ ขายเท่าไหร่ครับ
ครับ สี่พันแปดร้อย ครับกด เอฟ หนึ่ง มา สี่พันแปดร้อย ครับใคร
ขายสิซื้อ
ใครที่
แต่มันแพงโพด
สิบคนแรก สิบคนแรกครับสิบ สิบคนแรกครับผมราคา สี่พันแปดร้อย สิบคนแรก ห้าพันห้าร้อย ครับผมกดมาครับ F F มาเลยคนแรก
เอ้า
F มาเลย
มีเสื้อสิบตัวเหรอครับ
ฮะสิบคนแรกไหม
มีเสื้อ อ๋อสิบตัว
ไม่ครับมีมีเสื้อมีเสื้อประมาณร้อยกว่าตัวแต่ว่าสิบคนแรกจะได้ราคาพิเศษไง
อ๋อ อะไร โอ้ยขายเสื้อผ้าก็มาเข้ามา
นี่ครับผมผมนอกจากเสื้อผ้านะผมมีผมมีในสิ่งนี้ด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่ครับ อันนี้เป็นกางเกงของน่าจะเป็นของบานาน่านะครับ
ถึงแบ
นี่ครับ
นอ
บานาน่า
แบนซะนอ
<laughs> บานาน่านะครับนี่ครับนี่ อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นนี้ปลายก็ใส่รุ่นนี้ปลายก็ใส่ ใช่ไหม
ผมไม่มีรูปอัน
คุณก็
รูปทุเรียน
คุณก็ใส่ใช่ไหม
ผมมีผมมีบ็อกเซอร์ประมาณยี่สิบตัว
ไม่อันสีนี้คุณก็มี
ผมไม่มีสีนี้สีเหลืองผมมีแต่สี
<laughs> มีมีมี มีมี ไปคุณว่าคุณว่าผมน่ารักไหม
ไม่นะ โอ้
เอาถ้าถ้า
ถ้าถ้าดัดฟันมาต้องยิ้มแบบไหน อะถ้ายังไม่ดัดฟันล่ะ มักได้บอกมักเจ้าได้บอก ก็ไปเปลี่ยนสีผมใหม่
ทำไม
สีสีคล้ายๆแบบนี้เนี่ยใช่เลย
อ๋ออยากให้เหมือนกัน
เหมือนกับมักได้บอมักเจ้าได้บอ
อ๋ออยากอยากจะให้ผมเหมือนคุณเหรอ
ผมจะไปย้อมสีผมสีแดงแล้ว
มันเสียแล้วนี่โอ้จะว่าสีแดงเลย
สีแดงสีแดง
โอ้อย่าอย่าไปอย่า ผมมันเสียแล้วผมไม่กล้าทำอีกเนี่ย
อืม พี่ตุ่มว่าตัด skinhead เหรอ
<coughs> ใคร
พี่ตุ่มบอก
ใช่
อืม
ถ้าผมตัด skinhead คุณว่าผมจะหล่อไหม
โอ้โคตรเท่เลย ลองตัดสิ
<laughs> เอาไปผมถามจริงคุณคุณกล้าตัด skinhead ไหม ทำไมอ่ะ
อืมไม่รู้จะ
ไม่ได้ไป ไปเราเราเอาเอาขึ้นอย่างนี้สิไปเอาขึ้นอย่างนี้สิเอาขึ้นอย่างนี้สิเอาขึ้นอย่างนี้สินี่
อ๋อ อู้หนาคือสิฟิเลยว่ะ
คือจะเป็นคือยังแม่ชีเนาะ
เอ้า
แม่ชีเนาะ
ไม่ใช่แม่ชี
เอาก็แม่ชีต้องเป็นผู้หญิงแหม
บวช ไม่บวช
เอา
บวชไม่บวช
ก็รู้อยู่เป็นเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผมอย่างผมเนี่ยเหมือนพระเพราะผมเป็นผู้ชายคุณผู้หญิงคุณก็ต้องเหมือนแม่ชี
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะผมไม่
เหมือน
แน่นอน
อะไรก็รู้อยู่ว่าไม่โกนแต่มันถ้าทำอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะอย่างผมก็เหมือนพระผมเป็นผู้ชายไงคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องเหมือนแม่ชี
เหมือนพระหรือเปล่า
เหมือนพระเลยของผู้หญิง
โอ้ยเมื่อยแล้ว โอ้ยไม่เป็นจังเด็ดเดี๋ยวนี้
เป็นผู้หญิงงั้นไม่อยากคือพระอยู่ เป็นบ้าดิ
โอ้ยก็คือที่นี้เนี่ยมึงเนี่ย โอ้โห เออพรุ่งนี้ก็ฝาก live stream ด้วยนะครับทุกคนพรุ่งนี้เรามี วันเกิดพี่สิงห์แล้วก็มีบายศรีสู่ขวัญเอ้ยใช่ไหม
ใช่บายสี
บายศรีสู่ขวัญแล้วก็
บายสีสุขวัญ
มี งานวันลอยกระทงของพวกเราชาวบ้านสิงห์นะครับในเพจบ้านสิงห์นะ
เป็นการเป็นการผูกแขนบายสีผูกแขนต้อนรับคนที่เป็นโควิด คนที่ป่วยเป็นโควิด
อืม
หกคนใช่ไหมหกหรือห้า หกคนก็ไปนักดนตรีผู้หนึ่ง
ไอไอ อันมาเรียงไอ ไอชื่ออะไรนะปอนเหรอ
เออเออปอนนั่นแหละ
แมน
ผูกแขนแต่ว่าพี่สิงห์บอกว่าคนที่เป็นคนที่ป่วยเนาะจะจะเฉพาะคนที่ป่วยจะได้ผูกแขนใช่ไหม
พูดแบบว่าคนที่ได้นอนพี่สิงห์พูดในกลุ่มคนที่ได้นอนโรงพยาบาลพรุ่งนี้อย่าลืมมาผูกแขนนะ โอ้โห
ฮะเอาพี่สิงห์บอกว่าคนคนที่ป่วยใช่ไหมที่จะได้ผูกแขนนะ
อ๋อป่วยแล้วเหรอ ไม่ ป่วยผมเข้านอนโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม พี่ผมนี่ป่วยพรุ่งนี้อย่าลืมผูกแขนผมด้วยนะ
เออ ผูกแขนเท่าไหร่
เอ้า ยิ่งใหญ่
เอาคุณเจ้ากับผมเท่าไหร่เอา
อืม ผมพูดเป็นตัวเลขยังไม่ได้นะ เพราะว่า วันนี้ผมบอกเลขไปเยอะมากเพราะว่าผมจะป่วนพี่พี เอฟ ซี แล้ววันนี้ แต่มันไม่ออก
นั่นน่ะน่ะน่ะคุณคุณยกมามือนี่นี่นี่คุณยกมาสี่แล้วนั่นน่ะคุณยกมาเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ยกมือ
คุณยกมาวันนี่คุณยกมาแบบนี้เมื่อกี้น่ะ
ไม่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 
เอาคุณจะเอากับผมเท่าไหร่เอา
เขาผูกกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ อืม
ร้อยหนึ่งได้ป่ะล่ะ
อู้ขี่ได้เท่
เอา
เอาไปสิบูประมาณห้าร้อยคุณ
ผู้ใดสิผูกอ่ะ
เอ้ยบอกว่าผมเป็นคือกันวะ
บอกออฟมันเป็นแหม
เออเหรอ
เอาเจ้าสัตว์ผม เอาสามร้อยได้ป่ะ
โอ้ย
ผมผูกน้องๆคนละพันคนละห้าร้อยแต่ผมผูกคุณสามร้อยเนี่ยคุณก็ช่วยผมประหยัดหน่อยได้ไหมล่ะ
เออเห็นดี ผมก็ต้องผูกเป็นพันไหม ต้องได้เท่าเท่ากันพันกับห้าร้อย
เอาจริงนะเอาจริงนะที่ผมคิดไว้นะ ไอ้พวกที่ไอ้พวกหกคนเนี่ย
อ่ะ
ช่วง ช่วงหัวค่ำ มันจะได้เงินค่าผูกแขน แต่ช่วงเกิด
โอ้
คุณคุณ คุณคิดไหมไป ช่วงหัวค่ำ
ผมว่า ในใน
ช่วงหัวค่ำ
ผมอยู่อีกทีมหนึ่ง
ช่วงหัวค่ำมันจะได้มันจะได้เงินผูกแขน แล้วตั้งแต่เที่ยงคืนไป
เออ
เงินมันจะหมด <laughs> เงินมันจะหมดเอง
เออมันจะล่อยหลอตามอัตโนมัติถ้างั้นผมขอกลับบ้านก่อนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
กลับบ้าน
คุณต้องอยู่กับผมทั้งคืนพรุ่งนี้นะ
ผมอาจจะ พรุ่งนี้ผมรับบทเป็นอะไรวะ
คุณเป็นอะไรนั่นคุณคุณเป็นไอ คุณเป็น คุณเป็นเหรนเป็นผู้หญิงไหม
อาจจะไม่ได้ไปพรุ่งนี้อาจจะขอลา
<laughs> เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ไม่ไม่ผมคงคงไม่ได้ไปอ่ะ คุณอาจจะได้รับงานไอ เมื่อพรุ่งนี้คนเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมป่วย
ฮะ
พรุ่งนี้คุณอาจจะได้
ก็ล่องป่วยมึงที่ล่ะกูถอดล้อรถอ่ะ
เอา
ไปถอดล้อรถที่บ้านเนี่ยอ๋อ
เอ้ยยักษ์ใหญ่นะครับวันนี้ยักษ์ใหญ่เข้าพังงาดนะ
นี่ไงเขาก็บอกแล้วว่าปายเป็นนางนพมาศ
ไม่มีครับทุกคนอาจจะมีอะไรกว่านั้น
ปาย ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเป็นนางนพมาศถ้าเกิดคุณเป็นนางนางนพมาศแล้วใส่ชุดแล้วก็ใส่ส้นสูงคุณเออคุณคือที่หุ่นดีเนาะ
คุณลองใส่สิ
เอาไม่บ้าผู้ใส่ขาบักไง <laughs> ไม่คือจังไหน ขาบักไง ผมว่าคุณน่าจะสวยมากเลยนะ
แล้วผมไม่มีทางใส่แน่นอน
ก็นั่นแหละถ้าสมมติใส่เนี่ย
no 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 คุยกันนั่น
อ่าพี่พี่ เอฟ ซี ทางนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปส่งของให้ทางปลายนะครับมาส่งทางนี้นะครับ
ทางผมไม่ค่อยมีเลยนะ หกพันแปด
อันไม่มีเหมือนกันเราสองคนเนี่ยตั้งแต่คุยกันแล้วไม่มีแล้ว คือคือคือทีแรกอะตอนเขาดูเราใช่ไหม <coughs> เขาดูผมคนเดียวดูคุณคนเดียวเงี้ยเขาก็จะจับโทรศัพท์พิมพ์ส่งใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บทีนี้พอดูสองคนรู้สึกว่ารู้สึกว่ายิ้มยิ้มมากไงทีนี้เอาโทรศัพท์ตั้งไว้เลยกูไม่จับโทรศัพท์แล้ว
เออ โอ้โห ก็เลยกดส่งไม่ได้
แมน
มาแล้วมีน้อย
เออนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคนะครับ
เอาโอเคโอเค
พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ อะไรไว้เจอกัน
ผมไปแล้ว พรุ่งนี้มารับด้วยนะ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวยักษ์ใหญ่จะพาทุกคนไปเอาบุญเองครับทุกคน อุ้ยลืม
กี่โมง
ตีห้า
แม่งตายกูตาย
หลวงพี่บอก
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณพี่พี
เจอกัน
เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูปลายไลฟ์ต่อก็ได้ ไปละ
<laughs> เออพอจะเป็น ครับผมเดี๋ยวผมไล่ต่อนะครับ
เออคุณก็ไลฟ์ทดสอบไมค์คุณสักแป๊บน่ะ
โอ้ครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวพี่เขาเห็นหรอกเรายืนอยู่คนละห้องอยู่
ห้องนี้ห้องผมเนี่ยไฟสีฟ้า
เออไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
จุปีจุปีจุปี
อีหยังเลยเนี่ยบายฝันดีครับ